กลางดงภูพานอันเงียบงัน มีขบวนควายของนายฮ้อยคำกำลังเดินทางค้าขาย เขาเป็นชายร่างสูง หนวดครึ้ม ดวงตาคมเย็นเฉียบ ผ่านชีวิตบนเส้นทางอันยาวไกลมานับ 10 ปี คืนนี้เขาตั้งค่ายพักริมลำห้วย ที่คนในถิ่นเรียกกันว่า ห้วยผีบอง หลังจากขู่ควายไว้เรียบร้อย นายฮ้อยคำก็นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ มือถือมีดเหน็บควงเล่นพลาง มองเปลวไฟจากคบเพลิงที่ค่อยๆ มอดลง เขาพึมพำเบาๆ อีก 2 มื้อกะสิฮอดบ้านปากน้ำโขงแล้ว ขอให้ฝูงควายข่อยไปฮอดโดยสวัสดีเถอะ แต่ในความเงียบนั้นเอง เสียงควายร้องแผ่วเบาดังมาจากกลางลำห้วย เหมือนควายตัวใดกำลังร้องทุกข์ นายฮ้อยคำเงยหน้าขึ้น ดวงตาแข็งแน่ว เขารู้ดีว่าในคอกควายของตนไม่มีตัวใดออกไป เขาจับคบเพลิง เดินตรงไปทางเสียงนั้น ที่กลางห้วย เขาเห็นร่างดำทะมึนของควายตัวใหญ่ ยืนก้มกินหญ้าอยู่ริมฝั่ง มันมีดวงตาเรืองสีแรงสด ราวกับถ่านไฟในเตา นายฮ้อยคำหยุดยืน หัวใจเต้นแรง แสงจากคบเพลิงสะท้อนให้เห็นรอยเลือดติดอยู่บนโคลน เขายกคบเพลิงขึ้นสูงอีกนิด แต่ทันใดนั้นเปลวไฟก็ดับวูบลงเอง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงกลิ่นคาวเลือดที่ลอยอับอวลอยู่รอบตัวเขา